ตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ได้ปรากฏตัวออกมาให้เราได้จัดกันแล้วนะฮะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวเมทัลไนท์ระดับ SSR บวกกิจกรรมการตอบแทนของรางวัลก็ยังมีความเกลืออยู่เหมือนเดิมจากเพราะว่าเขาไม่แจกร่างที่หนึ่งนั่นเองหากใครที่ไม่มีเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR อย่างนี้แบบผมตัวดำได้ลุ้นกันขี้แตกแน่นอนครับเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปร่วมลุ้นการสุ่มกาชาในครั้งนี้ของ ไอ ดี ของผมก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกมที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกมและ ยู ไอ ดี จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆอีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนอีกด้วยและนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยและในที่สุดวันนี้ตัวละครตัวใหม่ก็ได้ทำการอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยสักทีหนึ่งสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้มีชื่อว่าเมทัลไนท์ระดับ SSR บวกรูปร่างหน้าตาภายนอกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมความแตกต่างจากร่างแรกหรือว่าร่าง SSR ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าร่างแรกเขายืนอยู่บนพื้นส่วน SSR บวกเขาบินขึ้นฟ้านั่นเองเห็นไหมแตกต่างกันเยอะจริงๆและของรางวัลในการการันตีก็อย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับผมว่าไม่มีการแจกร่างที่หนึ่งนะหาก ไอ ดี เพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยมีเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR มาก่อนก็ต้องมารอลุ้นกันในตู้กาชาตัวดำตัวนี้โอกาสออกร่างที่หนึ่งของเขามีเยอะถึง สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียวเอาเป็นว่ามาจัดกันไปเลยครับสิบใบแรกอันนี้จะเป็น ไอ ดี ของผมนะกว่าจะมาเปิด ไอ ดี ตัวเองได้แต่ละทีนึงก็ต้องไปดองตั๋วกันเยอะอยู่พอสมควรอีกอย่างนึงคือผมรอตัวที่กะว่าจะเอาจริงๆมาเปิดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวหลังเจ้าตัวเมทัลไนท์เนี่ยมันก็จะมีเจ้าตัวพุริแล้วก็เจ้าตัวอ่อดาร์กชายสีดำนะครับผมลงวงล้อซึ่งสองตัวนั้นเนี่ยคาดว่าไม่น่าได้อย่างแน่นอนไปรอลุ้นอีกทีนึงก็น่าจะเป็นเจ้าตัวพวกตัวละคร ยู อาร์ นะครับก็จะมีทัตสึมากิ ยู อาร์ แล้วก็โซนิกร่าง ยู อาร์ แต่ณตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันโหลดอะไรเหลือเกินเนี่ยนานมากครับเมื่อกี้โอ้โหเหมือนมันน่าจะโหลดตัวละครตัวใหม่นะและอาจจะมาในใบที่หกสิบ เจ็ดสิบก็เป็นไปได้ครับคุณผู้ชมรอบนี้รอบที่สามสิบมีชื่อขึ้นด้วยนะว่าเมทัลไนท์แต่ไม่น่าจะใช่ของผมรอบนี้จะเป็นรอบที่สี่สิบเฮ้ยมีชื่อขึ้นหินปลุกตื่นเมทัลไนท์ของผมปะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เป็นของคนอื่นซะงั้นนึกว่าเปิดสี่สิบใบแล้วได้นะโอ้โห ดวงแทบลุ้นครับคุณผู้ชมเอ้ยเมื่อกี้ถ้ามันมาในสี่สิบใบนี่คืออย่างฟุกโคตรๆนะไม่เคยออกเร็วมาก่อนอ่ะสำหรับรอบนี้เป็นรอบที่ห้าสิบก็ขอกดข้ามกันเหมือนเดิมฮะซึ่งชื่อก็ไม่มีขึ้นอีกแล้วจ้ะโอ้รอลุ้นชื่อข้างบนอย่างเดียวรอบนี้รอบที่หกสิบก็ไม่มีชื่อขึ้นเหมือนกันครับเอ้าแต่มีทองโอ้โหได้เป็นหินมาแทนนึกว่าจะได้ลูกแก้วซะแล้วนะฮะน่าเสียดายจริงๆในรอบที่หกสิบใบนับการันตีใหม่ทันทีครับผมเริ่มต้นกันที่ใบที่เจ็ดสิบนะนับใหม่กันเลยนับใหม่กันเลยนะจุดนี้กดข้ามกันไปแบบชิวๆครับสำหรับเมทัลไนท์ร่างแรกก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยฮะสีทองสองอันติดเลยเอ้าแต่ดันไม่ใช่เมทัลไนท์ครับผมดันเป็นอะตอมิกซะงั้นโอ้ ลืมดูชื่อปะโทอะตอมิกมาทำไมครับเนี่ยนี่มัน rate ตู้เมทัลไนท์ SSR บวกนะอะตอมิกออกมาเฉยโอกาสออกแค่หนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์เองส่วนเมทัลไนท์นี่โอกาสออก สองเปอร์เซ็นต์ ดันไม่โผล่ครับโอ้โหแล้วมีคนได้แล้วนะฮะดูดิลูกแก้วดัดแปลงเมทัลไนท์เมื่อกี้มีคนได้แล้วนะส่วนของเรานี่ยังต้องรอลุ้นกันอีกเรื่อยๆครับผมในใบที่เก้าสิบก็ขอกดข้ามกันเหมือนเดิมครับแล้วก็มีดาวน์โหลดอีกแล้วเพราะฉะนั้นเมทัลไนท์ขอมาเถอะ SSR ยังไม่โผล่อีกหรือรอบที่หนึ่งร้อยใบแล้วนะ SSR กับ SSR บวกออกพร้อมกันจะได้หรือไม่กดข้ามกันมาในรอบนี้แล้วก็มียินดีด้วยแต่ไม่ใช่ของเราจ้ะรอบที่หนึ่งร้อยสิบใบจังหวะนี้ก็ขอต่อยกันมาเอายังไงดีครับลูกแก้วไม่ใช่ด้วยอื แล้วเมทัลไนท์ยังไม่โผล่ด้วยนะหนึ่งร้อยยี่สิบใบแล้วนะครับณจุดๆนี้รอบนี้รอบที่หนึ่งร้อยสามสิบเมทัลไนท์ก็ยังไม่ออกครับแต่มีดาวน์โหลดมานิดนึงรอบที่หนึ่งร้อยสี่สิบครับผมถ้าจากนับไม่ผิดนะมีดาวน์โหลดอีกแล้วมันขึ้นโหลดบ่อยจริงๆแต่ตัวละครเอามาแล้วครับรอบนี้ยังไงดีฮะไม่มีเวลามาคุยเรื่องเรื่อยเปื่อยกันกับแกแล้วเฮ้ยใช่ปะเนี่ยอ่าเรียบร้อยครับผมเมทัลไนท์มาแล้วฮะสำหรับร่างแรกปลดล็อกเรียบร้อยถือว่าไม่เกลือนะเพราะฉะนั้นอันต่อไปเนี่ยต้องเป็นลูกแก้วนะครับผมถ้าเป็นลูกแก้วเนี่ยจบเลยนะครับผมยังไงดีฮะจังหวะนี้ลูกแก้วยังไงดีโอ้โหไม่โผล่จัดกันมารอบที่หนึ่งร้อยห้าสิบใบโดนการันตีแน่นอนครับหนึ่งร้อยแปดสิบดูทรงแล้วไม่น่ารอดฮะแต่อย่างน้อยเรายังได้ร่างแรกมานะขอแวะขายของกันหน่อยจ้าตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ววิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละยี่สิบบาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมายเดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆแล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้โลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง Angel DeathGame ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับจัดมาครับรอบนี้ยังไงดีฮะลูกแก้วโผล่หรือไม่ลูกแก้วโผล่หรือไม่ไม่โผล่ฮะโอ้โหการันตีล่อไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบใบดูทรงแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบชัวร์ๆครับผมนะจุดๆนี้ทำไมเปิด ไอ ดี ตัวเองมันเกลือขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้ยแล้วมันจะดาวน์โหลดอะไรเยอะแยะวะน่ะเปิดแบบไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับจะโผล่ก็โผล่จะไม่โผล่ก็ไม่ต้องโผล่นะแต่อย่างน้อยมันก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเราได้ร่างแรกมาแล้วแล้วก็ได้หินมาแล้วครับรอบนี้ ร้อยเจ็ดสิบใบได้หินจะมาเพื่ออะไรเนี่ยกดอีกทีหนึ่งมันก็การันตีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เอาการันตีไปเลยครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบใบแต่ถ้าเกิดมันออกลูกแก้วอีกลูกหนึ่งเนี่ยเอออันนั้นน่าจะดีสรุปเป็นว่าโอเคจบรู้เรื่องครับผมความเสียหายโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ของตัวเองลูกแก้วก็จะมีทั้งหมดสองลูกส่วนหินวิวัฒนาการของฮีโร่เก้าเมตรทำการปลุกตื่นน้องเมทัลไนท์ SSR บวกเลยแล้วกันนะเพราะว่าตัวละคร SSR บวกกว่าจะได้แต่ละทีนึงเนี่ยผมรอประมาณ สามสี่ เดือนได้ตัวหนึ่งนะเนี่ยกว่าจะมีตัวละครที่ถูกใจจริงๆกะว่าจะเปิดตอนโกลีบาสด้วยแต่ดูทรงดูไปดูมาแล้วมันใช้ไม่ค่อยได้ยาวนะก็เลยมาจัดเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR บวกถึงแม้ว่าจะโดนแก้ทางนะตอนเจ้าตัว จี โฟร์ ร่าง UR เข้าแต่ถ้ารักถ้าชอบก็ขอจัดหน่อยละกันสำหรับตัวละครตัวนี้และก็จัดมาเป็นห้าดาวเหลืองแบบรวดเร็วครับคุณผู้ชมรักไม่รักไม่รู้แต่ที่เรารู้ห้าดาวเหลืองละฮะ ไวจัดจ้านเพราะฉะนั้นจัดตัวนี้ไปเป็น part สองเลยก็น่าจะแจ่มนะลองเปิดเล่นอีกสักสามสิบใบละกันลุ้นๆดูเล่นๆเพราะว่าตัวละคร UR ถ้าจะเอาให้สุดจริงๆต้องเปิดสามร้อยตัวดำนะคุณผู้ชมแต่ถ้าใครมีงบน้อยนะครับตัวดำน้อยก็เปิดหนึ่งร้อยแปดสิบไปก็ได้นะสำหรับตัวละคร UR ยังไงมันก็ได้อยู่ดีแต่ถ้าจะเอาแบบสุดๆจัดๆจริงๆก็อย่างที่ผมบอกไปครับสามร้อยใบดีสุดอุ้ยโอ้โหนึกว่าลูกแก้วมันมาอีกแล้วครับเมทัลไนท์ตัวที่สามบ่นปุ๊บบ่นเยอะมาทันทีฮะโอ้โหถ้าลูกแก้วเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะอีกสิบใบสุดท้ายก็ผมเปิดเล่นๆนะเอาแบบเล่นๆก็พออย่าไปจริงจังอะไรมากมายได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ณตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่มีชื่อขึ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยมือลั่น <laughs> มือลั่นคุณผู้ชมมือลั่นบอกก่อนมันเผลอไงมันเผลอมือมันลั่นเอาแล้วก็ได้หินเรียบร้อยแล้วครับผมเมทัลไนท์มาแล้วครับอย่างเร็วครับคุณผู้ชมโอ้โห เสียตอนแรกไปเท่าไหร่นะยี่สิบตัวนะครับผมแล้วก็เสียรอบนี้อีกประมาณ ห้าสิบหกสิบ รวมๆก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบแหละน่าจะเจ็ดสิบตัวนะครับผมได้ลูกแก้วมาอีกแล้วครับหนึ่งเมตรจัดไปเลยครับอย่ารอช้าเมทัลไนท์ passive skill SSR บวกเลเวลที่สอง ทะลวงมาเรียบร้อยรักไม่รักก็ดูกันเอาเดี๋ยวรออุปกรณ์เฉพาะใหม่อีกทีหนึ่งจัดแน่นอนครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้เพื่อนๆเปิดเจ้าตัวละครตัวนี้ไปทั้งหมดกี่ใบกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน